สวัสดีครับ ผมนายรัฐศาสตร์เมเงินนะครับ เป็นตัวแทนของ เค เอส ศูนย์ แปด นะครับ ซึ่งรับผิดชอบในการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการทำงานของหุ่นยนต์ของเรานะครับ หรือว่าน้องน้ำโขงนะครับ น้องน้ำโขงประกอบด้วยฮาร์ดแวร์ สาม อย่างนะครับ หนึ่งก็จะเป็น KidBright เอ ไอ Bot นะครับ สอง เป็นบอร์ด KidBright และ สาม เป็นบอร์ดเสริมนะครับ เป็น ไอ เค บี วัน นะครับ จุดเด่นของหุ่นของเรานะครับ จะมี สอง อย่างนะครับ ตาขวาจะเป็นเซนเซอร์ และตาซ้ายจะเป็นกล้องนะครับ ตาขวาจะจับเซนเซอร์ โดยที่จะจับการเคลื่อนไหวข้างหน้านะครับ และเราสามารถทักทายหรือว่าจับมือกับน้องได้นะครับ Hello นี่ครับ ส่วนตาซ้ายนะครับจะเป็นกล้องนะครับ ซึ่งเราจะนำภาพที่เราเขียนโค้ดไว้นะครับนำไปไปไว้ตรงหน้ากล้องนะครับ เราจะมีศิลปินสองคนนะครับที่เราเขียนไว้ แล้วก็เราจะนำภาพทั้งสองไป annotate นะครับ แล้วก็มาเทรนหุ่นนะครับ เราจะนำภาพศิลปินทั้งสองนะครับ ไปไว้ตรงหน้ากล้องนะครับ แล้วก็จะมีเสียงเพลงของศิลปินท่านนั้นออกมานะครับ นี่ครับนะครับ หลังจากเพลงจบนะครับ ผู้เข้าแข่งขันก็จะทายชื่อเพลงของศิลปินนะครับ การทำงานของหุ่นยนต์เราหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับปัญหาที่เกิดในการทำงานนะครับหนึ่งก็จะเป็นหุ่นยนต์ train ไม่ผ่านนะครับ เราก็แก้ไขโดยการ format เอส ดี card ใหม่ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม KidBright เอ ไอ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติครับ สองก็กล้องของหุ่น KidBright เอ ไอ Bot มันเบลอนะครับอาจจะเกิดด้วยความความชื้นแล้วก็เราไม่ได้ใช้นานนะครับ ตอนนี้ก็ยังแก้ไขปัญหายังไม่ได้ครับ สามนะครับก็ตอนแรกว่าจะทำหุ่นอีกตัวนะครับ แต่ด้วยระยะเวลาแล้วก็ปัญหาที่เกิดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาพอแล้วก็จะสร้างหุ่นอีกตัวมาเพื่อจะมาเล่นกับหุ่นตัวนี้นะครับ จะเล่นโดยการจับเซ็นเซอร์เสียงนะครับ แล้วก็หุ่นตัวนั้นก็จะเต้นแล้วก็เปิดเพลงด้วยครับ และหลักของกลุ่มเราก็จะมีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ